วันนี้เป็นวันที่ 8 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2568 ทุกคน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ประชาชนคนอยู่อาศัยอยู่ในตะเข็บชายแดนได้อพยพไม่ว่าจะ ในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเขมร นี่คือการอพยพของคนเขมรทุกคนออกจาก ตะเข็บชายแดนห่างไกลการสู้รบระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรเนาะทุกคน คือทหารเขมรเปิดฉากยิงใส่ประเทศไทยก่อนด้วย M21 ทุกคน ด้วย M21 ยิงใส่ ประเทศไทย เนาะเป้าหมายของทหารเขมรได้มีการเปิดเผยว่าเป้าหมายนั้นก็คือสนามบินบุรีรัมย์และก็โรงพยาบาลปราสาท โอ้โหทุกคนนี่คือ ทั่วโลกเขาไม่ทำกัน เป้าหมายคือสนามบินและก็โรงพยาบาลโรงพยาบาลนี่คือมีผู้ป่วยเยอะแยะนะครับทุกคนคือมีผู้ป่วยเยอะแยะ ยุทธศาสตร์การสู้รบกับทหารเนี่ยเขาจะพุ่งเป้าไปที่ ที่ตั้ง ฝ่ายความมั่นคง หรือว่าค่ายทหารนั่นเองแต่ว่าทหารเขมรทุกคนมันเล่นสกปรกมันพุ่งเป้าไปที่ สนามบินบุรีรัมย์และก็โรงพยาบาลปราสาท ซึ่งเมื่อเช้านี้ประเทศไทยก็ได้ตอบโต้ตาม ยุทธศาสตร์ การป้องกันประเทศเนาะก็ส่ง F16 ทุกคนไปโยนไข่เนาะไปโยนไข่ ใส่ คาสิโนที่เป็นฐานของทหารเขมรเนาะ เมื่อเช้าไปโยนไข่8ฟองด้วยกันเนาะ มีโซเชียลไทยหลายๆโซเชียลบอกว่าไข่เบอร์0เนาะ F16 ไปโยนไข่เบอร์0บ่าวต้นว่าไม่ใช่ไข่เบอร์0ทุกคน เนาะที่ F16 ไปโยนนะมันคือไข่เบอร์จัมโบ้ เบอร์จัมโบ้ซึ่งมันใหญ่กว่าเบอร์0เนาะ เมื่อเช้าเนี่ย F16 ได้ไปเสิร์ฟไข่ลวกเนาะ ไม่ใช่ไข่ต้มนะทุกคนคือไข่ลวกเบอร์จัมโบ้ ให้ฐานทัพเขมรเนาะ เขมรนี่แตกกระเจิงบางคนเนี่ย ขับรถกระบะหนี ขับรถกระบะหนีทุกคน ขับรถกระบะหนี ไข่ของ F16 เนี่ย คือตอนนี้กองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือเตรียมความพร้อมป้องกันตัวเองเนาะป้องกันตัวเองเพราะเราไม่รู้ว่าเขมรนี่มันจะมาแบบไหนอีก มันจะมาในลวดลายแบบไหนเนาะ ส่วนประชาชนคนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนคนที่อพยพนั้น เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ต้องห่วง ความลำบากของพวกเรา ขอแค่ ให้เรื่องมันจบๆไปเนี่ยแสดงว่าไงทุกคน ขอแค่ให้เรื่องมันจบๆไปอย่าให้มีอพยพรอบที่3อีก เอาให้มันรู้ไปเลยว่า ใครเก่งกว่าใคร เนาะ อยากหาเรื่อง ก็จัดให้มันได้เรื่อง จัดให้หนัก จัดให้เต็ม เนาะ ตอนนี้ก็คือ ทหารไทยก็ได้ ระเบิดกระเช้าขึ้น ภูมะเขืออีกแล้วทุกคนเนาะ หรือว่าทำลายฐานทัพเขมรนั้นได้หลายที่เหมือนกัน เปิดปฏิบัติการตั้งแต่เช้าเลยเนาะ เสียงปืน อยู่นำตะเข็บชายแดนก็ยังมีเสียงปืน ดังขึ้นมา เป็นระยะเป็นระยะ คาดการณ์ว่าการรบในครั้งนี้ อาจจะยิ่งใหญ่กว่าครั้งที่ผ่านมา บ่าวต้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายทุกหน่วยเนาะ เจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่าย ขอให้ทุกคนนั้น ขอให้ทุกท่านนั้นที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินอธิปไตยของไทย ขอให้พระคุ้มครอง ชีวิตของทุกท่านทุกๆคน ขอให้ผู้อพยพ ทุกๆคน เนาะ บ่าวต้นขอเป็นกำลังใจให้ สำหรับประชาชนที่อพยพออกจากพื้นที่ ออกจากบ้านเรือน ออกจากพื้นที่ไร่พื้นที่นา ออกจากตะเข็บชายแดนบ้านของพวกคุณที่พวกคุณรัก พวกคุณก็ได้ไปนอนที่สนามกีฬาหรือว่าเทศบาลเนาะ ของจังหวัดของพวกท่านเอง ทุกคนเนาะ บ่าวต้นในนามแรงงานลาวคนหนึ่ง แล้วก็เป็นในนามแรงงานประชาชนคนลาวคนหนึ่งเนาะ บ่าวต้นเป็นกำลังใจให้ประเทศไทยครับ เป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคน เป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกนาย เนาะ หวังว่าวันนี้ ทหารเขมรก็จะได้รับประทานไข่ F16 อีกหลายฟองเนาะ หลายฟอง ตอนเช้าก็ ไปเสิร์ฟให้แล้วครับ 8 ฟอง ตอนเที่ยงน่าจะมีเสิร์ฟอีกนะครับ เพราะว่าอาหารมันต้องกินสามมื้อเนาะ เขมรเนี่ยต้องบริโภคไข่วันละสามมื้อ เช้า เที่ยง เย็น เนาะ ตอนเช้าเนี่ยทหารเขมรขอ 8 ฟอง ตอนเที่ยงนี่ไม่รู้ว่าทหารไทยจะไปเสิร์ฟให้อีกกี่ฟองเนาะ นี่แหละคือ การที่อยากได้เรื่อง เนาะ การอยากได้เรื่อง อยาก มีเรื่องกับประเทศอื่น อยากมีเรื่องกับ ประเทศไทย รู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้ แต่ตัวเองก็อยากสู้ รู้ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์สู้ไทยไม่ได้ แต่ว่าความจัญไรเนาะ ของทหารเขมรมันก็มีอยู่มาตลอด ได้ข่าวว่าสมเด็จฮุนเซนเป็นผู้บัญชา การรบเอง ก็ให้มาทุกคน มาเลยเนาะ บ่าวต้นก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้เนาะ แล้วก็ติดตามข่าวมาตลอด ติดตามข่าวตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ 8 ธันวาคมเนี่ยทุกคน คือประเทศไทยเปิดศึกรบกับเขมรเป็นรอบที่ 2 เนาะ เป็นรอบที่ 2 ในปีนี้ เป็นรอบที่สองแล้ว บ่าวต้นก็หวังว่ามันจะจบในครั้งนี้เนาะ มันจะจบในครั้งนี้ ไม่รู้ว่ามันจะจบแบบไหน ไม่รู้มันจะจบแบบไหน ถ้ามันไม่ยอมจบก็ ขยับหลักเขตแดนได้ไหม ขยับเข้าไปตรงพื้นที่เขมรอีก เอาให้แบบนั้นเลยนะทุกคนเนาะ เอาให้ถึงกรุงพนมเปญได้ไหมเนาะ ยึดไปถึงนู่นเลย ถ้ามันอยากได้เรื่อง ถ้ามันไม่ชอบแบบว่าเจรจา ไม่ชอบสันติภาพ คือตอนนี้คือชีวิตของเขมรเนี่ยยุ่งเหยิงมากเนาะ ยุ่งเหยิงมาก ไม่รู้ว่าศูนย์อพยพจะไปอยู่ที่ไหนอีกทีเนี้ย คือศูนย์อพยพตอนนี้ก็ดีหน่อย เพราะว่าฝนไม่ตก ถ้าฝนตกแล้วก็โอ้โห ประชาชนคนเขมรก็ลำบาก ลำบาก อาหารการอยู่การกินเนาะ สุขา หรือว่ายุกยา ที่จะมารักษาจากโรคไข้ปงไข้ป่านั้นมันก็มันไม่ค่อยมีทุกคน คือเขมรแบบนี้ครับเนาะ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นก็จะออกมาประณามทหารเขมร คุณไม่มีคำว่าสันติภาพอยู่ในหมู่เขมรเนาะ คือพุ่งเป้าใส่โรงพยาบาล พุ่งเป้าใส่สนามบิน นี่คือมันจะก่อการร้ายเลยทุกคน จะก่อการร้ายเนาะ ถ้ายิงสนามบินมันก็คือก่อการร้ายนั่นแหละ ถ้ายิงใส่โรงพยาบาล คือคนป่วยก็นอนอยู่ในนั้นทุกคน คือคนป่วยนี่คือคนอะไร คือคนป่วยคือคนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วครับทุกคน จะวิ่งหนีมันก็ไม่ได้เพราะว่าป่วยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วทหารเขมรก็ให้คิดจุดนี้บ้างว่าคนป่วยนั่นคือเขาสู้กับโรคประจำตัวเขาก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว ทำไมต้องไปพุ่งเป้าใส่โรงพยาบาลเนาะ ทั่วโลกเขาไม่ทำกันแบบนั้น โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เราต้องจะออกมาแสดงความคิดความเห็นแต่เพียงเท่านั้นทุกคน ไข่ที่ประเทศไทยเสิร์ฟให้ทหารเขมรนั้น โซเชียลเขาบอกว่าไข่เบอร์ 0 ส่วนบ่าวต้นเองว่าอันนั้นมันไม่ใช่ไข่เบอร์ 0 ครับ มันเป็นไข่จัมโบ้ ซึ่งมันใหญ่กว่าเบอร์ 0 เนาะ เบอร์ 0 มันก็คือเบอร์ใหญ่ทั่วไป แต่ว่าจัมโบ้มันใหญ่กว่าเบอร์ 0 อีก ที่ F16 ไปเสิร์ฟให้ทหารเขมรเมื่อเช้านี้ 8 ฟองด้วยกัน สวัสดีครับผม